สวัสดีคนธาตุดินนะคะ ดินก็ได้แก่ลัคนาราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ มาพบกับแม่หมอโซกับคลิป bi-weekly นะคะ ก็จะเป็นคลิปในช่วง 1-15 มีนาคมนะคะ เราจะมาเช็คดวงกันว่าสำหรับคนธาตุดินนะคะ มีอะไรรอเราอยู่นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้แม่หมอโซ จะเปิดไพ่ให้เลย ไม่ต้องเลือกไพ่ทำนายนะคะ เนื่องจากว่าเรา connect กันแล้วในเรื่องของพลังงานนะ เราจูนกันละ อันนี้จะเป็นคลิปของคนธาตุดิน แนะนำดูตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้าลัคนาแบบตะวันตกเราอยู่เมษพฤษภกันย์มังกร หรือว่าดูตามดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์ได้นะคะ ก็ดูอันนี้ได้เลยนะคะเอาละธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรมีไพ่ The Birds กับ The Clover นะคะ เหมือนจะมีข่าวดีอะไรต่างๆเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเสาร์เขาจะย้ายราศีนะคะ จะเข้าไปอยู่ในราศีมีน <coughs> เสาร์เราจะรู้ความรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ยาก เป็นความยากลำบากนะคะ แต่เสาร์รอบนี้เขาจะทำมุม trine นะคะทำมุมที่ดี <coughs> มุมเสริมกัน มุมที่เอื้อประโยชน์กันนะ กับคนธาตุดินนะคะ พฤษภ โดยเฉพาะพฤษภนะคะ พฤษภกับมังกรอย่างนี้นะคะ ก็ลองดูว่าเป็นอย่างไร ทีนี้ message ที่คุณได้จากเลนอมองนะคะ ไพ่ The Birds โทษทีค่ะ The Birds กับ Clover นะคะ มันเหมือนจะมีข่าวเข้ามานะคะ อาจจะได้ยินจะบางทีพวกนี้มันจะไม่ใช่ข่าวที่เป็นแบบทางการอะไรนะคะ มันจะไม่ใช่การแจ้งการบอก แต่ว่าเอ้ยเราได้ยินมา มีคนเขาพูดมาเขาบอกมานะคะ The Bird เนี่ยเขาแทนว่าเป็น gossip <coughs> gossip คือ ไม่ใช่เหมือนกับคำพูดที่พูดนะคะซุบซิบนินทาหรือได้ยินข่าวอะไรมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันประกบ <coughs> กับไพ่ Clover นะคะ Clover by Clover นะคะ มันเหมือน มีโชคมีลาภอย่างนี้เข้ามาก็ได้นะคะ คือรู้สึกว่าเหมือนจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคน ธาตุดินนะคะ ในช่วงที่จะถึงนี้นะคะ อาจจะมีคนมากระซิบบอกอะไรหรือได้ยินอะไรดีๆมานะคะ เหมือนกับว่าสมมติถ้าบางคน มองหาโอกาสอะไรบางอย่างอยู่ เราได้ยินอันนี้เขาบอกมาว่าสมมุตินะ <coughs> อันนี้เขารับสมัครเปิดสมัครอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นโอกาสที่มาแบบที่เราไม่ได้คาดคิดที่เราก็ไม่ได้หวังว่าเอ้ยมันจะมาทางนี้นะคะ ลองดูเพราะฉะนั้นนะคะ <coughs> คนธาตุดินในช่วงนี้นะคะ เปิดโอกาสของตัวเองกว้างๆนะคะ ลองดูว่า เป็นอย่างไรนะคะ อาจจะหมายถึงการไปได้ interview ก็ได้นะ ไปสัมภาษณ์ <coughs> การได้รับข่าว มีการพูดคุยสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา หมายถึงการไปพบปะพบคนที่จะช่วยเหลือเราในอนาคตอย่างนี้ก็ได้นะคะ ออกโซเชียลเยอะๆนะคะ <coughs> เดี๋ยวนี้มันจะมีโซเชียลมีเดียหรือว่าบางทีเขาชวนไปเจอคนนี้ไปประชุมไป meeting อะไรก็ลองดูนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันวันนี้ใช้ไพ่ The Cute Cat Tarot นะคะ เป็นไพ่น้องแมวน่ารักมากๆนะคะ ไหนดูซิคนธาตุดินนะคะ มีไพ่ The Hermit หัวกลับนะคะ ราชินีเหรียญ เก้าถ้วย หัวกลับ แล้วก็ไพ่ Strength <coughs> โอเคค่ะ ขออภัยนะ ช่วงเช้าๆแม่หมอโซจะแพ้นิดนึง มันจะเสียงมันจะอู้อี้ คนธาตุดินนะคะ ต้องบอกว่าในช่วง 1-15 มีนาคมนะคะ มีไพ่เป็นในลักษณะ <coughs> The Hermit เนี่ย ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่ negative อยู่ ใครที่รู้สึกว่า โอ้ชีวิตย่ำแย่ มันน่าเบื่อ มันเซ็งไปหมดน่ะ ให้ค่อยๆฟื้นพลังงานของตัวเองขึ้นมานะคะ คือไพ่มันบอกว่าบางทีคุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไปอะในช่วงนี้ บางทีคุณมองทุกสิ่งแบบมัน dark dark มันไม่ค่อยมีความหวัง แต่คุณได้ไพ่ Strength ประกบเนี่ย มันเริ่มมีความหวังแล้วนะ มันเริ่มมีโอกาส มันเริ่มมีสิ่งต่างๆที่ จะคืบหน้าเข้ามานะคะ มันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาไปในทุกด้าน ถ้าใครที่ <coughs> มีลักษณะว่ามีปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะคะ หาทางออกไม่ได้เนี่ย เราจะจมจ่อมอยู่กับมันเนี่ยค่ะ ไพ่ก็บอกว่าโอเคมันถึงเวลาละ คือที่ผ่านมาคุณอาจจะ isolate ตัวเองนะคะ อาจจะแยกตัวเอง อาจจะเหมือนจมจ่อมอยู่กับปัญหาของเรานานมากเกินไปนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา ในความสิ่งที่เราเผชิญอยู่ไหมนะคะ เพราะไพ่ตำแหน่งอารมณ์ความรู้สึกของเราอ่ะ มันรู้สึกว่ามันหงุดหงิด มันไม่พอใจ เมื่อไหร่มันจะมีความสิ่งดีๆขึ้นมา ทัศนคตินะคะ แม่หมอโซจะบอกว่าทัศนคติช่วงนี้ <coughs> ทัศนคติช่วงนี้นะคะ ให้ปรับขึ้นนิดนึง attitude แล้วก็พลังงานปรับขึ้นมานิดนึงนะคะคุณจะมีความเข้มแข็งขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ <coughs> การงานสิ่งต่างๆนะคะการงานสิ่งต่างๆเนี่ยของคุณเนี่ยถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันจะมีความคืบหน้า มีความก้าวหน้าไหม มันเป็นอะไรที่ต้องแก้ระยะยาวนะคะ Hermit เนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะยังไม่มีที่เห็นเด่นชัด แต่ว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีคนมาช่วยเหลือ คุณจะเห็นทางแก้ไขปัญหาได้นะคะ การรับมือกับปัญหาอุปสรรคมันจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะรับมือได้ดีขึ้นนะคะ ถามว่าปัญหาหายไปเลยไหม ยังนะคะ แต่เหมือนคุณจะเจอวิธี คือไพ่แนะนำว่าเราต้อง <coughs> ปรับเปลี่ยนใหม่อะค่ะ คือเราแก้แบบเดิมๆไม่ได้ละ Hermit มันแปลว่าเก่านะคะ เราใช้วิธีเก่าๆเดิมๆไม่ได้ละนะคะคุณจะมีตัวช่วยเป็นผู้หญิงได้ด้วยนะคะ <coughs> เป็นผู้หญิงเข้ามาให้คำแนะนำแบบนี้ได้ด้วย หรือคนที่เป็นผู้หญิงแล้วเขาอาจจะเป็นเจ้านาย เป็นผู้ที่มีอำนาจ เป็นผู้ที่สามารถอยู่ใน position ที่ช่วยคุณได้ เรื่องราวต่างๆ มันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นในลักษณะอย่างนี้นะ <coughs> เปิดตัวเองเยอะๆนิดนึงนะคะ คือไพ่อันนี้เป็นการปิดตัวเอง คุณอาจจะต้องออกไปเจอผู้คนนิดนึง รับฟังว่า เอ้ย เขาทำกันยังไง เป็นยังไง อย่างเงี้ยนะคะ มันจะช่วยในการปรับพื้นดวงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ <coughs> มีอีกนิดนึงนะคะ ถามว่าในเรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงินจะใช้เยอะนะ ก็มีให้ใช้เหมือนกัน แต่เพื่อนๆอาจจะลองนึกถึง คือพวกเนี้ย เนี่ย 3 ใบเนี้ยนะคะ Hermit 9ถ้วยหัวกลับนะคะ Strength นี่ใช้เงินเยอะเลยนะ ใช้เงินเยอะบางทีใช้เงินแก้เซ็ง ใช้เงินแก้ปัญหานะคะ มีให้ใช้ก็ถือว่ามีให้ใช้ แต่ว่าบางทีอาจจะต้องคิดถึงในเรื่องของการเก็บด้วยนะคะ คือช่วงนี้มันอาจจะเหมือนใช้เงินเยอะไปหน่อยอย่างเงี้ย ให้ระวังนะคะ หรือบางคนนะคะ ช่วงนี้ <coughs> แม่หมอเห็นโซเห็นว่าอาจจะมีการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาตัวเองละ เราอยากจะไปออกกำลังกาย อยากจะลดหุ่น อยากจะ fit and firm คุณมีค่าใช้จ่ายในเรื่องพวกเนี้ย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่มันขึ้น strength มันแปลว่าพละกำลัง เป็นการดูแลตัวเองนะคะ สำหรับในเรื่องความรักเนี่ย แม่หมอโซคิดว่าในเรื่องของคนโสดเนาะ <coughs> คนโสดอะค่ะ เหมือนก็เหงาเนาะ Hermit หัวกลับนะคะ 9ถ้วยมันก็บางทีมันจะเริ่มรู้สึกว่าหนึ่งนะคะ มันเหมือนว่าเราชินกับความโสดของเราละ เราอยู่ของเราเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ 9ถ้วยหัวกลับเนี่ย มันเป็นแบบนี้ได้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันยากที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะปรับตัวเข้าหาใครนะคะ เราไม่อยากจะ <coughs> ปรับตัว เราเหมือนเราอยากเป็นของเราอย่างนี้ต่างๆนะคะ แต่ทีเนี้ยก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดเนี่ย แม่หมอโซคิดว่า ถ้าเราปรับนะคะ เราปรับ mindset ของเรานิดนึงนะคะ ปรับปรุงปรับพัฒนาตัวเองนะคะ อันนี้ไพ่มันเน้นในเรื่องการปรับลุคเรานะ ปรับลุคปรับโฉมนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นมานิดนึง มันจะเพิ่มโอกาสแรงดึงดูดขึ้นมาได้นะคะ บางคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าจมจ่อมอยู่กับเรื่องเดิมๆด้วยนะ จมจ่อมกับเรื่องเดิมๆ คนเดิมๆ คนเก่าๆนะคะ ปัญหาเก่าๆ คือตัวคุณน่ะอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งมานาน <coughs> อาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งมานาน แล้วก็ ดูเหมือนความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยพัฒนาหรือเปล่าคะเนาะคืออันเนี้ยแม่หมอโซมองว่าถามว่ามันจะพัฒนาไหมคือมันเหมือนกับว่าคุยไปเรื่อยๆอะค่ะถ้าเป็นในกรณีของคนที่คุยกันแล้วไม่ค่อยชัดเจนนะคะไพ่ Strength มันแบบยาวนานคุยกันยาวนานแล้วก็ มันมาอ่านชน Hermit หัวกลับเนี่ยมันดูเหมือนยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือการยกระดับความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้ มันก็เลยทำให้ช่วงต่อไปเนี้ยนะคะในเดือนมีนาคมคุณอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า ฉันมีทางเลือกอะทำไมเหมือนฉันถึงจะต้องจมอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะเนาะมันก็จะเป็นในลักษณะของว่าตัวคุณอาจจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นในการเคลียร์หรืออะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ออกไปก็ได้นะคะที่ถ้าช่วงนี้มีคนมาคุยอะมีคนมาคุยอะไรประมาณเนี้ยดูนิดนึงโสดจริงไหมคือมันขึ้น2เคสนะคะคือพวกเนี้ยที่มาคุยถ้าคุณเห็นว่าทีท่าแบบดูไม่ค่อยหนักแน่นอะดูไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่เนี่ย คือเหมือนเขามาคุยเพราะในช่วงที่ว่าเขาเหงาอาจจะไปเจอกันเพราะเวลาตอนนั้นเขาหาคนคุยอย่างนี้ก็ได้อันที่1นะคะอันที่2เนี่ยเช็คนิดนึงปรากฏว่าไพ่9ถ้วยหัวกลับบางครั้งเนี่ยมีคนอื่นแล้วนะมีแฟนแล้วนะและแอบมาคุยเป็นอย่างนี้ก็ได้มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า คุยกับเราแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนนะมันก็ดึงกันไปดึงกันมาเป็นแบบนี้นะคะไพ่ขึ้น <coughs> แนวโน้มคำแนะนำเป็นอย่างนี้ส่วนคนที่มี relationship แล้วนะคะคบกันแล้วจริงจังแล้วอะค่ะช่วงนี้คือเหมือนกับว่าเอาแต่ใจอะมันขึ้นว่าคนรักอาจจะเอาแต่ใจด้วยนะคะหรือตัวเราด้วยนะคะมันเหมือนระวังเรื่องทิฐิมานะนิดนึงนะคะมัน เหมือนเราก็จะเป็นของเราอย่างนี้เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้บางทีการพูดคุยกันเนี่ย มันมีเรื่องของอีโก้ทิฐิเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนิดนึงแล้วถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกับแฟนเราไม่ค่อยได้เลยเหมือนเขามีพฤติกรรมแบบเอาแต่ใจตัวเองตามใจตัวเองนะคะช่วงนี้ปล่อยไปก่อนนะคะถ้าตอนนี้ใครเจอพฤติกรรมของแฟนที่เป็นแบบนี้นะคะคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันแล้วทะเลาะคุยกันแล้วเขาเหมือนไม่ยอมเข้าใจไม่ยอมปรับตัวเนี่ยไพ่ Strength บอกว่ารอไปก่อนรอไปก่อนนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยว มันจะมีช่วงที่เราเปิดโอกาสคุยกันได้ลองเช็คลองดูทิศทางลมนิดนึงโอเค ทีนี้ไพ่ขึ้นอะไรนะ tranquility นะคะคือพูดถึงความสงบสุขนะคะในช่วงที่จะถึงนี้นะคะความสงบสุขความนิ่ง นะอันนี้ listen to your intuition ว้าวนะคะความสงบสุขแล้วก็ความนิ่งนะคะคือในช่วงที่จะถึงเนี้ยแม่หมอโซคิดว่าคนธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรอาจจะไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะคือเราต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างเงี้ยนะคะคือถ้าอันไหนมันยังแก้ไม่ได้นะคะเรานิ่งไปก่อน strength มันเป็นว่าไพ่อดทนนะ strength เนี่ยความหมายเขาอดทนรอดูสถานการณ์นะคะแล้วทางออกมันจะปรากฏขึ้นมาหาคุณหรือมันจะเจอทางแก้หรือเจอคนช่วยนะคะ listen to your intuition นะคะให้ฟังเสียงสัญชาตญาณลึกๆเสียงที่อยู่ในใจของเรานะคะ การเข้ามาหาโลกภายในจิตใจของเราเนี่ย inner self เนี่ยมันมีคำตอบอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ทำจิตใจให้มั่นคงเข้มแข็งเข้าไว้นะคะ คนธาตุดินก็ขอให้มีเดือนมีนาคมเริ่มต้นด้วยความสดใสนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสตัวเองสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ รักษาพลังงานบวกด้วยนะคะ ได้ไพ่ดีเชียโคลเวอร์โชคดีค่ะ คนธาตุดินแล้วเจอกันค่ะ